หูก็อาบน้ำลงมา บ่ได้แต่งหน้าเลย ทาปากก่อน ปากไม่แรง ปากไม่แดงไม่มีแรงคุย <laughs> มา วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ มี สาวท่านหนึ่งนะคะป้าแก้วไปอ่านเจอ เธอบอกว่า เธอจดทะเบียนสมรสแต่งงานกับสามีชาวต่างชาติแล้วก็ทำวีซ่านะคะ ย้ายมาอยู่กับสามี ที่ต่างประเทศนะคะ คือบอกก่อนว่าสามีเนี่ย เขา อยู่อาศัยกับ ครอบครัวของสามีนะคะคือเขาไม่ได้แยกออกไปแล้วพอมาถึงปุ๊บ โดนน้องสาวของสามีไล่ออกจากบ้านนะคะไม่ให้เข้าบ้านไม่ยอมรับไม่อะไรเลยนะคะ แล้วก็ เธอมีลูกกับสามีนะคะลูก แล้วก็เขาไล่ออกเลยนะคะ ซึ่งเธอบอกว่า มันจะมีผลกับวีซ่าไหมถ้า เธอกับสามีนะคะจะขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลโดยการขอขอเช่าบ้านหลวงอยู่นะคะแล้วจะมีผลกับวีซ่าไหม นะคะหรือมีนู่นนี่นั่นคือจะมีมีผลอะไรไหมถ้าแจ้งย้ายที่อยู่หรืออะไรแบบเนี้ย อันนี้ซึ่งป้าแก้วก็ไม่รู้นะคะว่าว่าจะมีผลไหมแต่ที่แน่ๆก็คือ การขอบ้านหลวงอยู่ไม่มีผลกับ วีซ่าการเปลี่ยนที่อยู่ไม่มีผลกับวีซ่าอันนี้พูดถึงประเทศอังกฤษนะคะ แต่มันจะมีปัญหาเรื่องถ้าเป็นประเทศอังกฤษนะคะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เงินรายได้ของ คนการันตีคือสามีของคุณนะคะที่จะจะการันตี นะคะ เข้ามาอยู่ประเทศนี้ในฐานะเมียนะคะ แล้วก็ มีลูกด้วยนะคะรายได้ต้องถึงถึงตามเกณฑ์ที่เขากำหนดแต่ถ้าถึงตามเกณฑ์ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเป็นประเทศอื่น <coughs> อันนี้ป้าแก้วก็ไม่รู้นะคะแต่ อืมมันก็เป็นปัญหาใหญ่นะอุตส่าห์พาลูกย้ายมาอยู่คือสามีน่าจะตกลงกับทางครอบครัว ครอบครัวของตัวเองให้มันรู้เรื่องไปก่อนหรือไม่ก็คือถ้ารู้ว่าจะเกิดปัญหาแบบนี้คือเขาต้องรู้อะนะคะว่าว่าน้องสาวเขาไม่ชอบเมียไม่พอใจที่จะให้หรือไม่เวลคัมที่จะให้เมียกับลูกของ เขามาอยู่ในร่วมบ้านชายคาเดียวกันอย่างนี้นะคะ คุณจะต้องตัวสามีนะคะ น่าจะต้องหาบ้านสำรองไว้ก่อนนะคะ คือพอพอรู้ว่าโอเควีซ่าเมียออกแล้วก็ก็ไปเช่าบ้านอยู่หรืออะไรอยู่ก็ได้นะคะ เพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ ซึ่งลูกกับเมียเสียสุขภาพจิตนะคะ สามีไม่คิดอะไรมากนะคะ หรือเขาอาจจะไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นหรือรุนแรงขนาดนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ป้าแก้วก็ก็ที่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือคุณจะต้อง ตกลงกับสามีให้รู้เรื่องก่อนนะคะ ว่าจะย้ายมาอยู่กับเขาเนี่ย คือเขาอยู่คนเดียวหรือเขาอยู่กับครอบครัวอยู่กับหรืออะไรแล้วเราจะมีปัญหาในภายภาคหน้าไหมถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณสามารถคุยกับเขาได้ คุณถ้าเขาอยู่กับครอบครัวให้เขาแยกออกมาเช่าอยู่ก่อนได้ไหม นะคะ คืออย่าอยู่รวมกันเลยหรืออะไรแบบนี้ถ้าไม่สะดวกใจหรือถ้ารายได้ของสามีไม่พอที่จะออกไปเช่าอยู่ข้างนอกนะคะ เออมันก็ต้องทนนะคะ หลายคนนะคะที่แต่งงานย้ายมาอยู่กับสามีที่ต่างประเทศพาลูกมาด้วยเนี่ยแล้วก็มาอยู่กับครอบครัวของสามีนะคะ มี น้องคนไทยนะคะที่ป้าแก้วรู้จักก็คือย้ายมาอยู่กับสามีที่ต่างประเทศ แล้วก็อยู่กับพ่อแม่เขา ซึ่งพ่อแม่เขาไม่กินอาหารไทยเลย ไม่กินอาหารอื่นเลย นอกจากอาหาร อังกฤษนะ หรืออาหารที่เขาเคยกินมา แต่ถ้าถ้าเธอ ทำกับข้าวหรืออะไร คือเธอมาจากภาคอีสานกินจะฉุนหน่อยเขาก็จะบ่นนะคะบ่นบ่นแบบเหมือนไม่พอใจอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งเธอก็พยายามจะเลี่ยงอาหาร รสจัดๆหรือถ้าผัดกะเพรามันก็จะกลิ่นฉุนไปทั้งบ้านเขาก็จะพากันไม่พอใจนะคะก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยมา ซึ่งซึ่งถามว่าสามีสามารถย้ายพาเธอย้ายออกไปอยู่ข้างนอกได้ไหมเขาก็บอกว่า เงินเขาหมดไปกับตอนที่พาเธอทำวีซ่าให้เธอกับลูกย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว ตอนนี้ก็ต้องอดทนไปก่อน รออีกสักปีสองปี แล้วก็ย้ายออก ซึ่งซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะอยู่อาศัยอยู่กับพ่อแม่เขาก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าให้พ่อแม่อยู่นะคะ ซึ่งในจุดนี้ก็ก็มันก็แล้วแต่ครอบครัวนะคะว่าจะตกลงอย่างไรนะคะคือ ถ้าสมมุติว่าลูกเข้าโรงเรียนเราออกไปหางานทำดีกว่าไหมนะคะเพราะเพราะหลายครอบครัวที่อาศัยอยู่กับ พ่อแม่ของสามีอยู่เนี่ย จะมีมักจะมีมักนะคะส่วนส่วนส่วนใหญ่หรือส่วนน้อยก็ตามจะมีปัญหาเรื่องการทำกับข้าวนะคะการทำกับข้าวการนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งถ้าเขากินกับเราได้ถือว่าเราโชคดีแต่ถ้าเขาเขาแอนตี้เลยนะคะมันก็จะทำทำให้เราอยู่ยากอะนะคะ วันนี้ก็ จะออกไปในเมืองนะคะจะไปสามีจะไปกิน fish and chips นะคะแกอยากกินมานานแล้วคือร้านร้านตรงนี้ร้านในเมืองเนี่ยเขาปิดปรับปรุงนะคะตอนนี้เขาเริ่มมาเปิดแล้วก็ ก็จะไปทาน relax กันแล้วก็จะเดิน เดินใน town นะคะเดินดูของดูอะไรด้วยอีกอย่างป้าแก้วจะไป หาซื้อ อะคริลิกนะคะมาต่อเล็บอีกนะไปต่อที่ร้านเขาต่อไม่ถูกใจก็เลย ซื้อมาต่อเองดีกว่านะคะไม่เสียเงินด้วยเสียแค่เงินซื้อ อุปกรณ์ซื้อ เคมีแค่นั้นเองเนาะ สมัยทุกวันนี้มันสะดวกง่ายได้ต่อเองที่บ้านก็ได้ไม่ต้องไปเสียเงินเนาะไปแล้ว สวยไหมสวยไหมสวยไหม